สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 3006 Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft กับการเอาชีวิตรอดใน Minecraft Mod Survival เดี๋ยววันนี้ผมว่าผมจะไปบุกไอ้ปราสาทเนี้ย เดี๋ยวเราเตรียมของกันก่อน อย่างแรกที่เราต้องเตรียมคือ เดี๋ยวเราจะ craft เอา backpack ก่อนเลยก็ได้ backpack craft ยังไง ไอ้นี่ใช้หนังอันนี้เหรอ แล้วหนังนี่ทำมาจากอะไร string เราน่าจะมี string ไม่พอ ชิป ใช่ เรามีแค่4อัน พอไหมอะ แป๊บหนึ่งนะ craft ยังไง โอ้ใช้เยอะมากเลย ช่างมันก่อนแล้วกัน backpack ยกเลิก เดี๋ยวเรามาทำไอ้นี่ดีกว่า เขาเรียกอะไรอะซามูไรเหรอ mod ไอ แป๊บหนึ่งนะ มันอยู่ใน mod ดี นี่อันนี้ ทาชิ ได้เราทำได้ เดี๋ยวไปหาไม้ spruce ก่อน มีขวานไหม มีอยู่ ไม้ spruce ก็อยู่แถวนี้ นี่ไงเจอแล้ว นี่คือไม้ spruce นี่ เดี๋ยวเราจะไปทำดาบ เพื่อจะบุกหอคอย แต่เราคงสู้บอสไม่น่าได้ ข้างบนมันมีบอสโกเหมือนเป็นโกเลมอยู่มั้ง บอสเลือดมันเยอะมากเลย แบ่งออกมาอันเดียว แล้วก็ใช้อะไรอีก เราแบ่งในนี้ได้นี่ ฟึบ ฟึบ อย่างนี้ เราขาดไม้นี่ครับปึ๊บ ได้แล้ว เอานี่เก็บไป นี่มัน damage แค่6นี่ damage 7เดี๋ยวเรา craft ชุดเกราะ iron นี่ ฟึบ ได้มา1ได้มา2ครับกางเกงได้มา3นี่ได้มา4ไปเดี๋ยวเราเก็บของก่อน เก็บของ เก็บของ เอาสิ่งที่จำเป็นไป โอ้โห ดาบ โอ้ ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวขอดู โอ้โห อะไรเนี่ย ฮะ ถืออะไรแค่เนี้ย เฮ้ยแต่เท่นะ ถ้าเราคราฟชุดไอชุดญี่ปุ่นได้นี่จะดีมากเลยเนี่ยชุดเนี้ย แอดดี เนี่ยชุดเนี้ยอยากได้ชุดอย่างเงี้ยแต่แม่งแพงมากเลยไอ้นี่ก็ไม่รู้จะหาที่ไหน ไปเราไปบุกชั้นล่างๆก่อนเอ้ยชั้น ง่ายๆก่อนแล้วเราค่อยขึ้นไปชั้นบนสุด ไป กินโปเตโต้นี่ก็ขึ้นน้อยมากเลยขึ้นทีละหลอดแค่นั้นเอง ไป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  หอคอยพวกนี้มันจะมีพวกซอมบี้พวก skeleton พวกแมงมุมอะไรพวกนี้อยู่ แต่ชั้นบนสุดมันจะเป็นบอส ไปไปไป โอ้เนี่ยได้ยินเสียงไหม นี่ไงพวกซอมบี้ ฮึบ โอ้ ดีนะมีเกาะ โอ้แมงมุมพิษ ขุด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  ขุดขุด เออ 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 โอ้เสียงเต็มเลยอะ มีปุ่มมีท็อต เอาท็อตมาปักไว้มืด ไปแล้วขึ้นไปชั้น2กันเอ้าต้องลงหรือขึ้นต้องขึ้นสิไม่ใช่ลง ทางไหนทางนี้เหรอ ข้างบนมีสเกลแน่เลย เฮ้ยเดี๋ยวขอไปทำอันนี้ก่อน ไปทำโล่ก่อน นี่ตัวอะไร NPC เหรอ เอ้าแล้วมาอยู่อะไรแถวนี้ ครับโล่ครับโล่ ดาบนี้แรงเอาเรื่องมันเท่ากับดาบเพชรเลยไหมอ่ะขอเช็คแป๊บหนึ่ง ได D I A M O มีนี่ดาบคาตานะ diamond ดี diamond 1.1.6 กับ 7 อันนี้เท่าไหร่ โอ้เท่ากับดาบ diamond เลย ดีดีมาก ขอครับ iron เอ้ย โล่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  โล่ใช้เหล็กกับไม้ ฟึบฟึบ น่าจะใช่ H I นี่ชิล ได้แล้ว ปึ๊บปึ๊บ ไป ได้โล่แล้วไป ใช้ด้วยกันได้โอเค ไปลุยมาไปลุยชั้น2เกาะยังโอเคอยู่ มันมีกี่ชั้นวะเนี่ย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชั้น ว้าวไปชั้นที่2ชั้นที่2ขอกินอาหารก่อน ไปพร้อม อ้าวโอ้แมงมุมพิษ โอ้สเกล อ้าวทำไมสเกลไม่ตีเหรอ พวก monster พวกนี้มันไว้ใจไม่ได้อยู่แล้ว ขุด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 โอเค เอ้ยมีอีกตัวนึง โอเค เนี่ยเราได้แยแมงมุมเยอะมากเลยตอนเนี้ย ปักท็อตหน่อย โอ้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  ถึงไหม ถึงอยู่ ไปไหนอะ โอ้ใครยิง ขอกินอาหารก่อน โอ้โอ้มันมามันมามันมา อ่ะทำไมสเกลพะอ๋อ ศพสเกลเป็นไงวะเออไหลลงมาแล้วไหลลงมาแล้ว โอ้อาหารมันลดเร็วมากเลยจะไหวไหมเนี่ย โอ้ยแมงมุม เอาแมงมุมเอาแมงมุม โอเคมันตีกันละ ซอมบี้เดี๋ยวขอเอาเคลียร์สเกลก่อน โอ้ย โอ้ยตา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 ยเอาดาบเหล็กไป เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อน ฮึบฮึบ ไปเร็วไปเร็ว ดีนะชั้นล่างสุดมันไม่มีตัวอะไรแล้วอะ โชคดีโชคดี เนี่ยเราเพิ่งชั้นที่3เองนะเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งนะ ในชั้นสุดท้ายค่อยไปบวกทีหลังแล้วกัน เอ้ยลงมาด้วยเหรอ โอ้ซอมบี้ เอาของมา นายอย่าตีเรานะซอมบี้ เก็บไอ้นี่เอาไว้ ใช้ดาบคาตานะเอ้ยเขาเรียกอะไรนะทาชิเหรอ น่าจะใช่ทาชิ กินกินกิน มาดิ มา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  เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เอาโอ้โอ้โอ้สเกล โอ้ซอมบี้เต็มเลย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ต้องให้มันยิงกัน ฮึบ โอ้3 4ตัว มาดิมาดิ มา มา มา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 โอเค โอ้เต็มเลย มันเป็น spawner อ่ะ โอ้ โอ้ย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  เออ มันเป็น spawner อะ เดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกัน ไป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 เช้าแล้ว โอ้ตายชั้นไหนวะน่ะชั้น4อ่ะ น่าจะใช่ชั้น4สเกลเป็นตัวที่แม่งโหน่ารำคาญมากเลย เอ้ย โอ้ย ฮึ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เราต้องไปเอาของให้ได้ ถ้าลืมไปมันมีฟังก์ชันนี้อยู่ นี่ โอเค เราวาร์ปได้ เดี๋ยวไปเอามันฝรั่งเราเผาไว้อยู่ใช่ใช่ใช่ โอ้ยเกือบตาย คราฟโล่เพิ่มได้ไหมนี่คราฟโล่เพิ่มดีกว่า คราฟโล่เพิ่ม ปึ๊บปึ๊บ นี่ปึ๊บได้แล้วเก็บไม้ ตัวจะเป็นเม่นอยู่แล้วนะ ไป ปึ๊บ โอ้ มา โอ้โอ้โอ้ โอ้ยตายอีกแล้ว โอ้โอ้ขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้ลืมไป โอ้ย เอาเหล็กเอาเหล็กเอาเหล็กกัน อย่าบอกนะเหล็กอยู่ในตัวมันหมดเลยชิปหายแล้วเอาทองก็ได้ ครับดาบทองไปสู้กับมันก่อน ไปอันล่างอันล่างอันล่างน่าจะอยู่อันนี้ teleport ไป ลงไปโอเค โอ้ยซอมบี้ตัวเราอะ โอ้ย ของ ลงไปก่อน ลงไป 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 ขอเก็บของก่อน โอ้ โอ้ โอ้ย ขอเกมหมดเลยแล้วกัน โหมด 1เอาไม่ได้เหรอ MEMODE ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวขอไปตรงนู้นก่อนไปเก็บของก่อน โหดเกิน นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้อีก เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กับมันใหม่ มีตัวไหนอีก ตัวนี้มีนี่ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน โอ้ตรงนี้ก็เยอะ ไปเตรียมของละ ทับ GAMEMODE เกมโหมด 0เนาะ โอ้โอ้ไปเปิดของมันทำไม สวยมายิงกันเอง โอ้ โอ้ย มันน่าจะใกล้ตายละ นี่อันนี้ หมัด vs ธนู เก็บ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  อ้าวดาบเคดาบยังอยู่ ไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย โอ้ตายเต็มเลย ยิงกันเองเถอะ แค่นั้นแหละ สวย โอ้ย ขอตายข้างนอก โอเค ลงน้ำอยู่ ไปแล้วกลับบ้านแล้ว กินมันฝรั่งก่อน เดี๋ยวคราวหน้ามาเคลียร์ใหม่เดี๋ยวเจอกัน ขอไปเตรียมของก่อน หรือจะเอาเลยดีวะ เอาเลยก็ได้มั้ง เอาเลยดีกว่ามา มา โอ้โอ้สเกลตรงนี้มี สวย เราขุด spawner มันก่อนดีกว่า โอ้ โอ้ย มันไปเปิด โอ้ ไปเปิดกล่องทำไม อยู่ไหน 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 ลงมาอีกแล้วเหรอ spawner มันอยู่ตรงไหน ชั้นบนนี้ใช่ไหม ฮึบฮึบ นี่ขุด ขุดอย่างนี้แหละ โอ้โอ้ล่วงล่วงล่วง มา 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 มาให้หมดอะ โอ้ย สเกลมันโหดจังวะ เอาดาบไม้ไปสู้มันก่อน แล้วขามาทำไมสองอัน มันใช้ได้เหรอ ดาบคู่ โอ้ เค ศพยังอยู่ข้างนอก เก็บของ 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 เก็บของป่ะ เก็บของ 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 ใส่ชุด มาที่ขุดพร้อม โอ้ ไปเลย ตรงนี้ไม่มีตัวอะไรแล้วเหลือข้างบนข้างบนนะโอ้ โอ้ นะธนูยิงแค่นั้นแหละ สเกลหมดแล้วใช่ไหมโอ้ข้างบนมันตกลงมาอีก โอ้ยแมงมุม ทำไมต้องเอาแมงมุมถ้ำมาใส่วะ เออ ทำไมไม่ใช้ดาบ แค่นั้นแหละโอ้ วิ่งก่อนละ โอ้ยตายโง่อีกแล้วกู โอ้โทษโทษโทษซอมบี้ ทิ้งดาบไอ้นี่ไว้ทิ้งดาบไม้เอาไว้ ฮึบ เก็บของใส่ของ ศพกระจุยกระจายเลย ปักท็อต โอ้เกือบตกเกือบตก ตรงนี้มีเดี๋ยวเขามาลงมาเก็บของก็ได้เอ้ย ต้องรีบเก็บเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวหอคอยมันพัง โอเคชั้นนี้ไม่มีสเกล แต่มีซอมบี้จิ๋ว โอ้ย เฮ้ยใครตีข้างหลัง โอ้ยโดนลุม ว้ายตายอีกแล้ว ตีโง่ๆเลยกูเนี่ย ข้างล่างน่าจะมีของอ๋อนี่ตัวอยู่ข้างล่าง ดาบอยู่ไหน เอาของมา โอ้ยหน้าจอ มา เราล่อซอมบี้เดี๋ยวเราไปขุดแบบเดิมดีกว่า ขุด spawner ออกก่อน มันน่าจะลงมาชั้น3เยอะมากเลย ตรงไหนวะ ได้ตรงนี้ ขุด ใครที่ขุดดี ขุดขุดโอ้ยังจะลงมาอีก ขุดให้หมดแค่นั้นแหละ ไปไป โอ้ย ซอมบี้จิ๋วโอเคซอมบี้จิ๋วตายคือจบ โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่จบแล้ว โอ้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  กาดมาช่วยหน่อยได้ไหมกาด โอ้ย สวยขอบคุณกาด โอ้โหดูในแมป ตัวอะไรเต็มไปหมดเลย เออ เออเออ ว่าตรงนี้มีตัว ไปไปไปตีต่อ โอ้ตัวอะไร มันอยู่ไหน โอ้ยสเกล มา มา โอ้โอ้โอ้ งานธนูดิ แค่นั้นแหละ โอ้ข้างบนมันเป็นรูอ่ะ ปักท็อตไว้ ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม โอ้ วาย เอาใหม่ โอ้ลงมาอีก ตรงนี้มีรองเท้าอยู่ โอ้สเกล ลงไป แมงมุม โอ้ย เอาอาหารมากิน อาหาร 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 ยิงมา แค่นั้นแหละ อันนี้มีตัวหนึ่ง ยิงมา ยิงมา อึบ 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 เฮ้ย ลงมาทำไม โอ้ย ลงมา2ตัว กินขนมปังก่อน ขยันเดินลงมาจริงๆ โอ้ย ลงมาอีกเหรอ ไม่มีนะ เฮ้ย ไอ้นี่ก็โง่เดินลงมาข้างล่าง อ่ะ มาอีกตัวละ spawner อยู่ไหน นี่ ตรงนี้ น่าจะอยู่แถวนี้ โอ้ โอ้ย 2ตัวใครจะสู้ไหววะ โอ้ย ศพลงมาข้างล่างยังโอเค ไม่ต้องลงมานะ เราเพิ่งไปได้แค่ชั้นนี้เองอะ อีกตั้ง3ชั้น ช่างมันก่อนแล้วกัน ภารกิจเฟลไปเลย ช่างมัน เกลียดไปยุ่งกับมันละ ช่างมัน ไม่ไหว ไม่ไหว เราตายไปตั้งกี่ตัวก็ไม่รู้ ไปครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ fail ขอบคุณครับ